สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาพร้อมกับรถสวยๆนะคะ อย่าง Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry กับตัวรุ่นโฉมใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ใช้งานเพียง เก้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะ ใครหารถปีใหม่ไมล์น้อยในงบเรทผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทนะ น้องกิ่งแนะนำเลยค่ะคันนี้กับคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป หารถเก๋งไว้ใช้งาน ลองดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะคะ ก่อนจะพารับชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆ ที่น้องกิ่งนำมารีวิวให้ชมกันนะคะอ่ะอย่างคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า Entry นะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ เบนซินรถไม่ผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะคะ ใช้ระบบเชื้อเพลิงเบนซินล้วนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากจบสด ใครอยากจัดไฟแนนซ์คุยเงื่อนไขรายละเอียดน้องกิ่งได้เลย ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันเลย กับตัวโฉมหน้านะคะ เป็นการเปลี่ยนกระจังด้านหน้ามานะคะ ปรับดีไซน์มาให้รูปทรงเท่โฉบเฉี่ยวเพิ่มมากขึ้น ไฟหน้าหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ หรือ multi-reflector นะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าว สภาพใสๆสวยๆแบบนี้เลย สีไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลาง กระจังด้านหน้าไม่มีการเปลี่ยนการถอดเลย แถมฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยด่างหรือว่ารอยสะเก็ดหินลักยิ้มเลยนะ เส้นสายเหลี่ยมสันสวยๆคมๆเลยนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานค่ะ คันนี้นะ มือเดียวประวัติศูนย์เลย แทบจะไม่เห็นร่องรอยไม่เห็นตำหนิเลยนะคะ กับลูกค้าที่สามารถออกรถได้นะคะ น้องกิ่งขอแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้ ตรวจสอบที่มาที่ไปรายได้ชัดเจนแค่นั้นเอง นะมีเอกสารอ้างอิงรายได้ ไฟแนนซ์ปล่อยอนุมัติสินเชื่อไม่ติดประวัติล่าช้าไม่ติดแบล็คลิสต์กับตัวล้อจะได้เป็นล้อกระทะแต่มีฝาครอบล้อมาให้นะคะ ของเดิมสเปคเดิมติดรถเลย ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ และได้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ด้วยนะคะ นี่โลโก้ นะคะซีรีส์ยางนะ ใช้งานได้อีกยาวค่ะนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางและอย่างหนึ่งนะ โช้คด้านในนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ โช้คไม่มีเด้งค่ะ ไม่มีหลวม รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ แนบชิดประกบกันแบบนี้เลย กับเหลี่ยมสันด้านข้างนะคะ รถไม่มีรอยบุบรอยชนเลยนะ สภาพสวยๆเดิมๆ ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมานะคะนะ กับเครื่อง พันห้าร้อย ใครหารถไว้ใช้งาน ลองดูคันนี้พิจารณาคันนี้ได้เลย ฟิล์มติดมาแล้วรอบคันนะคะ แถมได้กระจกบานเดิมนะคะ ของเดิมติดรถไปด้วยของ Toyota นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะ ไฟเลี้ยวด้านข้างจัดมาให้แล้วนะคะ ปรับออโต้ให้เลยนะ และกระจกสี่บานก็ปรับออโต้มาให้ด้วย พื้นแผ่นหลังคาด้านบนค่ะ การันตีได้เลยรถไม่มีการตีลังกานะคะ ไม่มีจมน้ำมา ไม่มีรอยสนิม ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ คุมโทนด้วยสีดำและได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ด้วย เบาะตึงๆสวยๆนะคะ หารถไว้ใช้งานนะคะ จะเอาไว้ใช้ในครอบครัว หรือว่าใครที่กำลังมองหารถเก๋งคันเล็กไว้ใช้นะ ก็ลองดูคันนี้ไว้พิจารณาได้เลยนะ กับคอนโซลด้านหน้าค่ะสะอาดสะอ้านนะ ไม่มีรอยด่างรอยหักรอยแตกนะ รวมถึงวิทยุนะคะ จอเครื่องเสียงเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยนะ รุ่นวิทยุนะคะ ไม่มีขาดหาย จอวิทยุไม่มีชำรุดค่ะ ระบบแอร์นะคะ ปรับอนาล็อกได้ถึง สี่ สเต็ปเลยนะ ปรับความเย็นองศาตามความต้องการได้เลย เกียร์ออโต้ขับได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ใครที่ขับรถยังไม่เก่งมากเนี่ย ก็ลองดูคันนี้ได้ เพราะรถเขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ พื้นหลังคาด้านบนค่ะ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึม ยางกระดูกงูนะคะ ขอบประตูไม่มีฉีกมีขาดเลย หัวน็อตสวยๆนะคะ แทบจะไม่เห็นร่องรอยหรือตำหนิใดให้เราผิดสังเกตเลยคันนี้ กับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า Entry นะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ป้ายแผ่นสติกเกอร์โมเดลนะคะ และบอกซีรีส์เนี่ยก็ยังติดอยู่แนบแน่นหนาตัวรถแบบนี้เลย ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลย สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ และพื้นที่ด้านหลังนะคะ นั่งได้กว้างๆนะคะ สบายๆนะ เบาะผ้าสภาพสวยค่ะ รถไม่ช้ำไม่มีสึกหรอ ไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยนะ เบาะไม่มียุบนะคะ ไม่มีฉีกมีขาด เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดได้ดีนะ ดูดฝุ่นได้นะคะ นี่เลยนะ รถกว้างๆค่ะ นั่งได้สามคนแบบไม่อึดอัดไม่แออัด ราคาด้านบนสูงโปร่งโล่งสบาย เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานนะคะ Vios เนี่ยเป็นรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะ ของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรา พอรถทุกคันผ่านการคัดเกรดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วยังมีการตรวจสภาพ inspection ให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ท้ายสวยท้ายเดิมไม่มีรอยบุบค่ะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพไว้พร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้นะคะ ไฟท้ายนะ จะเป็นสีแดงทับทิมนะคะ ด้านล่างก็เป็นไฟทับทิม ส่องแสงสว่างให้ระยะทางขับขี่นะคะ น้องกิ่งมีแพ็กเกจบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะ เผื่อใช้งานต่างจังหวัด แล้วรถเสียรถพังรถดับกลางทางนะ เรายังมี support ตัวนี้ให้ด้วยเลยฟรี หนึ่ง ปีเต็ม ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ อ่าให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถใกล้ๆ รับประกันรถเกรด A แน่นอนนะคะ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพทุกคัน และระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่เรายังดูแลตรวจเช็คให้นะคะ support ดูแลให้ก่อนส่งมอบ นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอามาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้เห็นกันก่อน ได้ชมกันก่อน ทุกจุดไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ รอยตำหนิริ้วรอยก็แทบจะไม่เห็น แทบจะไม่มีมาเลย หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับค่ะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ได้นะคะ ปรับปิดซ้ายขวาได้ด้วยเนาะรวมถึง central lock ตัวล็อกกระจกก็มีมาให้ ครบเซตเลยคันนี้รถสวยสภาพเดิมกับงบราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ เรทผ่อนเพียง หกพัน เท่านั้นนะ ใครที่รายได้ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน หารถเก๋งไว้ใช้งานนะ ลองดูคันนี้พิจารณาได้เลย น้องกิ่งยังมีสต็อกให้เลือกดูอีกหลายคันมากๆนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูรถเนี่ย โทรหาน้องกิ่งหรือแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะ วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ